สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร เดี๋ยวไปดูกันเลย วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนนะคะ ก็คือในหัวข้อเศรษฐศาสตร์หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องของการทำงานนั่นเอง ซึ่งการทำงานนะคะ เราได้เรียนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ 1 ครั้ง อันนั้นนักเรียนก็จะได้รู้เกี่ยวกับอาชีพต่างๆเนาะว่า มีอาชีพอะไรบ้างนะคะ การทำงานเป็นแบบไหนบ้าง แล้วคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยประกอบอาชีพอะไร และท่านได้ค่าตอบแทนแบบไหน ก็คือการทำงานเป็นอย่างไรนั่นเอง แล้ววันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของการทำงาน การทำงานนะคะมีหลายประเภทก็คือ1เลย การทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้ อย่างเช่น พนักงานเอกชน ได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินเดือน หรือแม่ค้าขายผลไม้ขายของต่างๆนะคะ ก็ได้ค่าตอบแทนเป็นกำไร เราอาจจะลงแรงของเรานะคะ เป็นทุนเนาะ เราใช้แรงของเราเนี่ยในการทำงาน แล้วเราก็ได้ค่าตอบแทนเป็นเงินนั่นเอง ซึ่งเงินเราก็เอามาจับจ่าย ต่อมานะคะ การทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ นั่นก็คือการทำงานบ้าน การทำงานบ้านให้สะอาด การทำให้บ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ หรือทำงานอดิเรกที่เราชอบนะคะ งานพวกนี้มันเป็นการลงแรงเหมือนกัน ลงมือเหมือนกัน ทำเหมือนกันเลย เป็นการทำงานเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ ก็คือไม่ได้เงินเป็นการตอบแทนนะคะ แต่ว่าได้ความสุข ได้ความสบายใจ การผ่อนคลายเป็นการตอบแทน และต่อมาก็คือเหตุผลและความจำเป็นที่เราจะต้องทำงาน ก็คือการทำงานเนี่ยมันทำให้เราได้ผลตอบแทนใช่ไหมคะ สิ่งที่จำเป็นก็คือรายได้หรือว่าเงินนั่นเอง เพื่อที่เราเนี่ยจะนำไปซื้ออาหาร ซื้อยูกยา ซื้อบ้าน ซื้อ สิ่งต่างๆในการดำรงชีวิตนะคะ เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้เงินเนาะ ทุกวันนี้เด็กๆก็น่าจะรู้อยู่แล้ว เราจำเป็นต้องใช้เงิน เพราะฉะนั้นเราต้องทำงานเพื่อแลกเงินนะคะ ต่อมาการทำงานอย่างสุจริตทำให้สังคมสงบสุข ถูกต้องแล้วนะคะ เด็กๆรู้จักอาชีพไปแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นโตขึ้นเราก็จะต้องเลือกทำงานที่สุจริตเพื่อเกิดผลดีกับเรา งานที่สุจริตก็คือเป็นงานที่ไม่เบียดเบียนคนอื่น เป็นงานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ มันจะส่งผลให้เราเนี่ยมีความสุขและสังคมก็สงบสุข ไม่เดือดร้อนใครด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเป็นคนที่ทำงานสุจริต ขอบคุณนักเรียนที่น่ารักทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ตั้งใจเรียนกับคุณครูในวันนี้ เรียนจบแล้วอย่าลืมไปคิดนะว่าโตขึ้นอยากทำอาชีพอะไร สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ